สวัสดีครับคุณผู้ชมฮะพบกับผมเท็ดดี้และรายการ Zad Channel ฮะจากปัญหาวันที่ สิบหก ธันวาคมที่ผ่านมาทำให้ผู้ใช้บริการ dtac ไม่สามารถลงทะเบียนคนละครึ่งได้ครับ ผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่สามารถลงทะเบียนคนละครึ่งได้ครับ จากการใช้เครือข่าย dtac ในการลงทะเบียนครับ ซึ่งวันนี้ครับเวลา สี่โมงครึ่งหรือ สิบหกจุดสามศูนย์ น ผมได้รับข้อความจาก dtac มาเรียบร้อยแล้วครับ ว่า dtac ขออภัยมากเลยเหตุการณ์ โอ ที พี ขัดข้องเช้าวันที่ สิบหก ครับ จึงขอชดเชยให้กับเรานะ ด้วยการขอมอบแพ็กเกจเสริมนะครับ แพ็กเกจเสริมฮะ โทรฟรีใน dtac และเน็ตไม่จำกัดนานนาน สาม เดือนอ่ะ เรามาดูกันก่อนนะครับผม เขาบอกนะฮะ ขอมอบแพ็กเกจเสริมนะครับ หมายความว่าแพ็กเกจหลักคุณผู้ชมยังต้องจ่ายตังค์อยู่นะครับผม เช่นคุณผู้ชมใช้ สามเก้าเก้า ฮะ โทรทุกเครือข่าย สองร้อย นาที เน็ต สาม กิก อะไรแบบนี้นะครับ คุณผู้ชมก็ยังต้องจ่าย สามเก้าเก้า อยู่ แต่ว่านะฮะ คุณผู้ชมได้รับแพ็กเกจเสริมโทรฟรีใน dtac ก็คือไอ้สามเก้าเก้าโทรฟรี สองร้อย นาทีของคุณผู้ชมเนี่ย ก็สามารถโทรได้ทุกเครือข่ายนะฟรีเลย แต่ถ้าหากว่าโทรเข้า dtac ครับผมก็จะไม่ถูกนับเข้าไปคำนวณด้วยเนื่องจากว่าเขาให้เราโทรฟรีนาน สาม เดือนครับคุณผู้ชมฮะเฉพาะใน dtac เท่านั้น ก่อนออกโทรออกก็เช็คด้วยก็ได้ครับว่าเฮ้ยเขาเป็นเบอร์ dtac หรือเปล่าครับผม และเน็ตไม่จำกัด สาม เดือนครับ ไม่ได้แปลว่าของเดิมไม่ต้องจ่ายฮะยังจ่ายเท่าเดิมอยู่แต่ว่าโทรฟรีในเบอร์ dtac และเน็ตฟรี สาม เดือนครับ ซึ่งการจะใช้บริการตรงนี้ได้ฮะคุณผู้ชมจะต้องโทรด้วยหมายเลขดาวหนึ่งเจ็ดศูนย์ดาวและใส่เลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักก่อนกดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเพื่อโทรออกนะครับ แต่เดี๋ยวก่อนฮะแต่เดี๋ยวก่อนครับอย่าพึ่งฮะมีอีกทางเลือกหนึ่งครับ หรือนะฮะหรือติดต่อ dtac Shop เพื่อรับส่วนลดค่าเครื่อง สามพันห้าร้อย บาทสำหรับโทรศัพท์มือถือที่มีราคา ห้าพัน บาทขึ้นไปนะครับ ไปซื้อเครื่อง ห้าพัน จ่าย หนึ่งพันห้าร้อย ไปซื้อเครื่อง หนึ่งหมื่น จ่ายเท่าไหร่จ่าย หกพันห้าร้อย คุณผู้ชมครับ ซึ่งตรงนี้ครับเขาบอกว่าหรือนะฮะมันน่าจะหมายความว่าคุณผู้ชมต้องเลือกว่าจะเอาแพ็คโทรฟรีเน็ตฟรีหรือจะเอาส่วนลดค่าโทรศัพท์มือถือ สามพันห้าร้อย ครับผม ซึ่งการรับสิทธิ์นี้ใช้ได้ที่ dtac Shop เท่านั้นครับ และไม่สามารถแลกเปลี่ยนเป็นเงินสดได้ครับ และการจะใช้สิทธิ์สองอย่างนี้ เฉพาะผู้ที่ได้รับข้อความนี้เท่านั้นครับ คนที่ไม่ได้รับนะฮะไม่มีสิทธิ์ใช้ตรงนี้ครับ เป็นสิทธิเฉพาะตัวครับอ่ะเรามาสรุปกันอีกครั้งหนึ่งหนึ่งฮะ dtac ให้แพ็กเกจเสริมนะครับ ย้ำคำว่าเสริมนะฮะ แพ็กเกจหลักต้องจ่ายนะ โทรฟรีใน dtac สาม เดือนและเน็ตไม่จำกัดครับโดยการกดดาวหนึ่งเจ็ดศูนย์ดาวเลขประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักกดสี่เหลี่ยมโทรออก หรือนะฮะคุณผู้ชมจะได้แค่อย่างเดียวนะ หรือนะฮะไปรับสิทธิ์นะครับลดค่าเครื่อง ส สามพันห้าร้อย บาทสำหรับเครื่องที่ ห้าพัน บาทขึ้นไปเท่านั้น หากคุณผู้ชมกดดาว หนึ่งเจ็ดศูนย์ ออกไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยเท่ากับเลือกใช้แพ็กเกจเสริมนะครับเอาสิทธิ์ตรงนี้ไปขอซื้อเครื่องเปล่าอีกไม่ได้นะฮะเข้าใจกันนะครับผมต้องเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นครับโอเคนะคุณผู้ชมคนไหนโดนเหมือนผมคอมเมนต์บอกมาก็ได้ครับผมก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่ได้แต่ผมอยากได้มากกว่านะผมไม่อยากได้หรอกบริการเสริมพวกนี้ผมไม่อยากได้ส่วนลดค่าเครื่องครับผมอยากได้เงินมากกว่าฮะสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมและติดตาม Zad Channel ครับสวัสดีครับ